แล้วก็เพื่อนครู โดยปกติถ้าพูดที่โรงเรียนก็ประมาณ1 ชั่วโมง วันนี้นอกสถานที่ขอ5 นาทีนะคะ ค่ะเริ่มจากคำถามแรกกับเมื่อกี้นี้ที่ได้อยากแบ่งปันนะคะ ครั้งแรกที่ก่อนการเล่นเกม ยังงงกับตัวเองว่าทำไมให้เราวางแผนเรื่องการใช้เงิน เราเป็นครู มันทำไมต้องวางแผนการเงินซับซ้อนถึงขนาดนั้น เราใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ใช้ชีวิตอย่างประหยัด แล้วก็พอเพียงตามเงินเดือนของครูอยู่แล้วนะคะทำไมเราต้องวางแผน หลังจากเล่นเกมข้อที่1ผ่านไป ข้อที่2เริ่มข้อที่2เริ่มรู้ว่าในการสถานการณ์ในแต่ละข้อคุณครูต้องผู้เล่นต้องใช้สติในการฟังว่าตอนนี้เกิดปัญหาอะไร จากนั้นใช้เหตุผลว่าเรามีทางเลือก3ทาง ทางไหนเป็นทางที่ดี การตัดสินใจต้องใช้ประสบการณ์ของตัวเองเข้ามาร่วมนะคะ เพราะฉะนั้นเราได้ทั้งสติได้ทั้งเหตุผลและได้ทั้งประสบการณ์ จากนั้นเราก็ใช้วิธีการเลือกข้อที่เกิดประโยชน์กับเราให้มากที่สุด และข้อที่เลือกที่เกิดประโยชน์แล้วต้องถูกต้องด้วยนะคะ อันนี้ความรู้สึกในหวังแล้วก็ได้รับความสนุกสนานนะคะ ที่ได้รับจากการที่มีกลุ่มแล้วได้ต่างโรงเรียน และขณะเดียวกันที่จับคู่ต่างโรงเรียน เราจะมีการแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน พี่คิดยังไง เราคิดอย่างไร แล้วมันน่าจะเป็นอย่างไร แล้วเราตกลงร่วมกันในการตัดสินใจ คิดคนเดียวไปไม่ไกล ถ้าคิดสองคนก็ไปไกลนะคะ ความรู้ที่ได้จากเกมนี้ การวางแผนที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูหรือเด็กๆจะทำสิ่งใด ถ้าคุณครูหยุดคิดสักนิดหนึ่งใช้สติและเหตุผลและประสบการณ์ที่ผ่านมา แล้ววางแผนในการที่จะทำสิ่งใดๆ คุณครูก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนกับนักเรียน แล้วก็อยู่ในสังคมที่ตอนนี้มีบัตรเครดิตวุ่นวายมากมายหลายอย่างเกิดขึ้นนะคะ อย่างมีความสุขแล้วประการหนึ่งในชีวิตของการเป็นครู อะไรก็แล้วแต่จะไม่เกิดขึ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตการจำนองการขายฝากการกู้เงิน ถ้าเราสอนและปลูกฝังให้เขารู้จักเรียบง่ายและพอเพียงค่ะ ขอบคุณค่ะ